สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะคะตอนก็หยิบเป็นกระเป๋าสตางค์มารีวิวให้ดูกันบ้างนะคะ วันนี้หยิบมาเป็นแบรนด์ Chanel นั่นเองค่ะ เป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นแบบ2พับนะคะ นี่ ใบนี้นะคะเขาเป็นคาเวียร์นะคะ หนังคาเวียร์เป็นเม็ดๆแบบนี้เนาะแล้วก็เป็นสีดำนะคะ อะไหล่ของเขาจะเป็นอะไหล่สีทองค่ะ ด้านหลังมีช่องมาให้ด้วยแบบนี้นะคะ เปิดมาด้านในนะคะ เขาก็จะเป็นสีแดงแบบเบอร์กันดี้นะคะ ดูสวยมากๆเลยนะคะ ตรงบริเวณนี้นะคะ เขาให้ช่องมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ มี 1 2 3 4 5 6 7 8 ช่องเลยค่ะ แล้วถ้าหากว่าเท่านี้ยังใส่ไม่พอนะคะ ยังสามารถที่จะมาใส่ตรงบริเวณนี้ได้อีกนะคะ เขาจะเป็นช่องยาวแบบนี้เลยนะคะ หรือว่าจะมาใส่ด้านนี้ก็ได้นะคะ ช่องเยอะมากๆจริงๆนะคะ และถ้าหากว่าใครที่จะใส่เหรียญนะคะ เขาก็จะมีช่องซิปมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วสำหรับแบงค์นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ตรงนี้ได้นะคะ เป็นช่องด้านบนนั่นเองเดี๋ยวตาลองใส่แบงค์พันให้ดูนะคะ นี่ช่องยาวตรงนี้นะคะ ก็สามารถที่จะใส่แบงค์พันได้นะคะ หรือว่าจะเอามาใส่เป็นช่อง ตรงนี้ ก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าจะมาใส่ด้านบนนะคะ ช่องแบงค์ปกติของเขา แบบนี้ก็ใส่ได้นะคะ ใส่ได้เยอะมากๆ จุได้เยอะมากๆเลยนะคะ เปิดมาด้านในนะคะ ตรงมุมของกระเป๋าตรงนี้นะ เขาก็จะมีปั๊มนะคะ เป็นหมึกสีทองนะคะ แบบเดียวกับอะไหล่เลยแบบนี้ นี่นะคะ ในส่วนของหัวซิปมาอันนี้นะคะ เขาจะเป็นหนังนะ แล้วก็เรามาดูต่อกันที่โฮโลนะคะ โฮโลจะอยู่ในช่องแบงค์นะคะ ตรงนี้นี่ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าป้ายโฮโลในกระเป๋านะคะ ต้องตรงกับที่การ์ดด้วยนะคะแบบนี้ สำหรับการ์ดนะคะ ด้านหน้าเขาเป็นแบบนี้เนาะ ด้านหลังนะคะ แล้วก็ลองพลิกที่การ์ดดูนะคะ ตรงบริเวณนี้เนาะ เวลาเราขยับนะคะ เราก็จะเห็นโลโก้สีสีไขว้อยู่ด้านในนะคะ กรอบ ล้อมตรงนี้นะคะ ต้องเป็นสีทองด้วยนะคะ สำหรับถ้าใครนะคะที่อยากรู้นะคะว่ากระเป๋าใบนี้นะคะโฮโลนี้เราเป็นปีอะไรนะคะ เดี๋ยวตันจะแปะเป็น โฮโลแกรม guide chart นะคะให้นะคะ ตรงนี้แล้วกันเนาะลองไปเทียบกันดูนะคะ หรือว่าถ้าใครที่มีกระเป๋า Chanel ใบอื่นนะคะ อยากจะทราบว่ากระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นปีผลิตอะไรนะคะ ก็สามารถลองดูในตารางได้เลยนะคะ แล้วถ้าหากว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืม เซฟเก็บไว้ใช้ได้เลยนะคะ หรือว่าแชร์ให้ท่านอื่นได้ใช้ด้วยกันนะคะ ก็สำหรับน้อง Chanel ใบนี้นะคะ เป็นใบที่ ดีงามมากเลยนะคะ มีช่องให้เยอะมากๆเลยนะคะ ถ้าสำหรับใครที่ต้องการจะใส่การ์ดแบบเยอะๆนะคะ คือเยอะมากๆนะคะ ช่องเขานะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะใส่แบงค์ได้หลายๆช่องเลยนะคะ เหรียญก็ใส่ได้นะคะ เพราะเขามีช่องซิปนั่นเองค่ะ ด้านหลังเขาก็มีช่องมาให้อีกด้วยนะคะ ถือว่าเป็นอีกใบที่คุ้มค่าแล้วก็น่าใช้มากๆเลยค่ะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ชมรีวิวแล้วถูกใจอยากจะได้น้องกระเป๋านะคะ ก็แอดไลน์ @whitebrandname ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ เราจะอัปเดตใน Line Open Chat ในนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Follow ให้กับ Instagram ของร้าน WHITE BRANDNAME ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ